สวัสดีครับผมก็กลับกันมาอีกแล้วนะกับ Monster Hunter Wilds นะครับผม ก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมา พูดถึง การตกปลานะ ซึ่งเป็น Achievement ตัวหนึ่งจะมาแนะนำทริคให้นะสำหรับคนที่กำลังทำ Achievement ตัวนี้นะ ก็คือ ตกปลาใหญ่ สามสิบ ตัวนั่นเอง ก็สำหรับคนที่กำลังทำอยู่นะ ก็ลองเอาไปดูได้ นะคือไอ้ปลาใหญ่เนี่ยมันจะเสียเวลาตกมากๆครับ เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องยื้อกับปลา ดึงไปซ้ายทีขวาทีเนี่ยเออเสียเวลามากๆ ตั้ง สามสิบ ตัว แต่ของอ่าวิธีที่ผมได้เรียนรู้มาเนี่ยก็คือ คุณจะไม่จำเป็นต้องยื้อกับปลาเลย ไม่ต้องเย่อเลย คุณสามารถดึงขึ้นมาได้เลยนะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้ warp มาที่ map ป่าก่อนครับ warp มาที่ map ป่าเนาะนี่ Scarlet Forest เสร็จแล้วก็ให้ warp มาที่แคมป์นี้นะ นี่แคมป์สิบแปด ถ้ามีแคมป์นะครับ ถ้าไม่มีก็ warp มาจากเอ่อก็ไปแคมป์อื่นแล้วก็เดินมาก็ได้ นะครับอ่าพอมาที่แคมป์สิบแปดแล้วเราก็ ก็ต้องปรับเวลาก่อน อย่างแรกต้องปรับเวลาปรับไอ้นี่ก่อนก็เข้าไป rest ในในในเตียงก็ได้ครับ ก็คือปรับเป็น plenty นะ ปรับสภาพอากาศเป็น plenty ก็คือโปร่งแจ่มใสอ่ะเพื่อให้น้ำมันใสก่อนอ่ะทีนี้พอน้ำมันใสแล้วเนี่ย คุณก็มาที่บริเวณนี้ มาตรงจุดนี้นะครับ มาตรงจุดนี้ นี่จุดนี้ ของแมปนะอ่ะ จุดนี้จุดนี้ ทีนี้ก็ลองมองดูในน้ำครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีปลาแบบนี้อยู่ ซึ่งไอปลาสองตัวเนี้ย
My whiskers are awfully
ถือว่าเป็นปลาตัวใหญ่นะ เออเป็นปลาตัวใหญ่ นี่ ปลาแบบนี้นี่
I can't help but want to touch them,
ปลาตัวนี้
but
กับตัวนู้น
I'll refrain.
ถือว่าเป็นปลาตัวใหญ่ครับ วิธีการก็คือเราก็ใช้เบ็ดตกปลาปกตินี่แหละ ก็เข้าไปใกล้ๆมันครับ เข้าไปใกล้ๆมันเนาะต้องใช้ ต้องใช้เบ็ดให้ถูกต้องด้วย เออใช้เบ็ดอันนี้ แล้วเราก็ทำการ เข้าไปใกล้ๆมันนิดนึง แล้วก็ โยน
Key to fishing
เหยื่อใส่มัน
is patience.
ทำการล่อให้มันมากินนะปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ ทำการดึงเลย นั่นเองนี่
Try faster and to shine!
เห็นไหมผมไม่ได้ยื้ออะไรเลย ผมสามารถดึงปลาขึ้นมาได้เลย
Look at the size of this.
นะครับ เราก็จะได้หนึ่งตัวแล้ว ทำอย่างนี้ไปประมาณเกือบเกือบชั่วโมงอะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะ อ่ะในกรณีที่มาที่จุดนี้แล้วไม่เจอไม่เจอปลา โดยจุดเนี้ยมันจะมีปลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวนะ มีปลาตัวใหญ่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัว ถ้ามาแล้วไม่เจอทำยังไง ก็ให้ warp ไปที่ map อื่น แล้วก็ warp กลับมาใหม่ครับ ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆเนาะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเกิดเองนะ เดี๋ยวลองตัวนี้ดูว่าจะตกได้ไหม คือวิธีนี้มันก็ถ้าทำจนคล่องแล้วก็จะง่ายครับ แต่ถ้า อาจจะแบบว่ายังงงๆอยู่ก็อาจจะยากนิดนึง อ่าถ้าอย่างนี้คือคือใกล้ไปถ้าอย่างนี้คือใกล้ไปเนาะ อ่าต้องมีระยะห่างนิดนึง แต่ก็พยายามให้อยู่ใกล้ๆเอาไว้ ปึ๊บอ่าพอมันกินเหยื่อปึ๊บก็ตกอ่าทำการดึงนี่เห็นไหมมันก็จะสำเร็จเลย ปึ๊บนี่อย่างนี้ครับ ปึ้งได้สองตัวแล้ว เห็นไหม นี่ไม่ยากครับ ทำอย่างนี้วนไปเนาะก็จะครบสามสิบตัวอย่างรวดเร็วนะ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนะว่าบริเวณไหนนะครับแมปป่านะบริเวณนี้ก็คือแม่น้ำเขตสิบ นะครับเขตสิบแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเนาะขึ้นไปข้างบนนิดนึงนี่ตรงที่มี Amber Deposit อยู่นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ ก็สามารถวาร์ปมาจาก แคมป์สิบแปดได้ซึ่งถ้าเราวางแคมป์ตรงนี้มันจะง่ายมันจะเร็วครับเพราะว่าเราสามารถที่จะวาร์ปเวลาเรามาแล้วไม่เจอปลาแล้วก็วาร์ปไปข้างนอกแล้วก็ก็วาร์ปกลับมาที่แคมป์นี้เสร็จแล้วเราก็กระโดดลงไปข้างล่างมันก็จะง่ายเนาะอืม ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนที่ทำ achievement ตกปลานะ ก็ไปลองทำกันดูได้ นะส่วนสภาพอากาศเวลาเรา rest เนี่ย ก็เลือกเป็นอันนี้เนาะเลือกเป็น plenty แล้วก็ เป็น morning ก็ได้ครับ เพราะว่าไอปลาตัวใหญ่เนี่ยมันจะ เกิดเฉพาะช่วงกลางวันหรือก็คือตั้งแต่เช้าตรู่เนี่ย จน evening เลย ถ้าแดดหมดเมื่อไหร่หรือก็คือเข้าสู่ night time เนี่ยปลามันจะหายไปปลามันจะหนีไปทันทีเนาะเพราะฉะนั้นเราเกิดอ่าเราตั้งเวลาไว้ตั้งแต่เช้าเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถลงมาสุ่มหาปลาได้รวดเร็วมากขึ้นเนาะ ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆแล้วก็รวดเร็วมากๆในการตกปลาแป๊บเดียวผมบอกเลยถ้าใช้วิธีนี้คือแป๊บเดียวจริงๆแป๊บเดียวเสร็จง่ายๆเลย นะก็ลองไปทำกันดูนะครับ กับการตกปลาก็ขอให้ ทำ achievement กัน นะ สำหรับใครที่กำลังล่า achievement ตกปลาอยู่ก็ลองไปใช้ดูละกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์หรือ ถ้า สงสัยหรือมีอะไรอยากพูดคุยก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันไปแล้วครับสวัสดีครับ